สวัสดีค่ะชัดเจนและค่ะในเกมสกูลา <coughs> สกูลามิเตอร์คันนี้เราจะมาทำเป็นรินจาต่อสู้กับ ต่อสู้กับตำรวจ และ ก็ ไอแกนนี้เองเริ่มมาเลย สุดที่เราจะเริ่มนะคือเอาเพื่อนออกมา ไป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 ดอร่าแกต้องไปนะ ดอร่าแกจะไปไหน อุ้ยแกต้องนำหน้าฉันสิอึ๊บ นำหน้าฉันไปเลย เอ้ยจะไปไหนกลับมา ฉันจะบอกเลยให้ดูนะถ้ารินจาจินเพื่อนหน้าก็ต้องนำหน้าไปเว้ย ไม่ใช่ว่าเขาอะต้องเสียสละให้เธอ ฉันจะเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวสาไปเลย เออไปอย่างนั้นย้อนย้อนไป ก็ ตบ ตบตำรวจเลย เออเออ หายแล้ว บาย แล้วต่อไปที่เราจะไปต่อสู้นะคือ แกนนี้เลย แกต้องนำหน้าฉัน ตะตะอะไรได้ นำหน้าดิ อันนี้มันไม่นำหน้าอันนี้เรียกว่านำเพื่อน อันนี้เรียกว่าเข้าไปเข้าไป ตุยตุยอีกเหรอ อือ เมื่อกี้เธอเห็นอะไรอ่ะฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรเลย ออกมาที่ เพื่อนหนี อย่านะ เรียบร้อย อือเรียบร้อยแล้วแล้วก็ นี่ง่าย โอ้ย ทำค่อย กูเก่งแล้วก้า มาดิ เห็นไหม ถ้าเราจัดการไอ้ โอ้ยต้องไปเพิ่มเลือดแล้ว พยาบาล พยาบาลเพิ่มเลือดเลย โอ้ยไม่ใช่ พยาบาลของพวก กูเลยช่วย อึ๊บ ปล่อยนะคน ไอ้บัตรนี้ เมื่อกี้ ไอ้นี่ ยังไม่ทันจัดการบอสมันเลย บอสเองเลยอยู่ เดี๋ยวหนูจัดการเองมาค่ะ กรีดเพื่อหาม ส ปอเลดู ไปทำอะไรแหละน่ะเอออยากรู้ หลานลนบาง อืมน่าจะอยู่ใกล้กับ โคตรไกล เดี๋ยวเราจะไปต่อสู้กับมัน โอ้ย พี่ตาล โอ้ย ผิดทางอยู่ได้เอ้ย อึ๊บ อึ๊บ โอเค อ่ะคนกลับมาแล้วนะ อี อือ คนในนั้นหมดยัง ไปดู เอ้ยหมดแล้วใช่ไหมเฮ้ยดีใจที่สุดในจักรวาลปัตตภีเลย ไม่ต่อสู้ อะไรวะ มาได้ไงวะ เมื่อกี้มันไม่เห็นมัง ไว้ใครก็ได้ช่วยด้วยตาเครช่วยหนูด้วย โอเคเราไปเอารถมาแล้วมาดิ แน่จริงก็มาดิ อ่า อุ๊ยชนตำรวจ ตอนนั้นก็ยันไม่ชง ทำเป็นรู้ดี ไอ้ตำ ผู้หญิง โอ้ย โอ้ เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อยู่นี่ ตำรวจสะสะสะ โอเคหมดแล้วใช่ไหม เราจะ ผมไม่แก้นั้นเองไม่ แก้ ไปแล้วไปเก็บ เก็บดาบดิ จ้า ตำรวจคนเดียวสู้ไม่ได้หรอก โอ้ย นี่ไง แก้แค้นอยู่นั่ง จ้า บริษัทอืมอืม จอดรถ แล้วไป อีนี่แน่ นี่นี่ชนไปเลย โอ้ยรถ รถค่อย ตอนนี้มันจะรันตามมานะ มันอยู่ตรงนี้เลย บอยบอดี้ อยากได้เงินครับ ผมก็เลยทำสูตรนี้ไป ยังไม่ตายหรอ ยังไม่ตายหรอให้เงินหรอ ขอบใจ สม หมดแล้วใช่ไหม ไปดูอ่ะ เอ้ยกลับมาได้ไง สม มาทำไมนะมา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 หมูดู ผมไม่ไหวแล้วที่ผมจะอยู่ในชี วิตนี่ โอ้ยรถก็ไปไม่ได้ ไปดิ แพงไหมรถมันราคาแพงเท่าไหร่ อืม รถมันราคาแพงรู้ไหม ฮะอีนี่ก็ยังจะเสนอหน้าตัวเองทำเป็นตัวเองเก่ง ไอเนี่ยเสนอหน้าเหรอเออได้อืม สมนำนอ เหลือให้แกคนเดียวเหรอ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำเธอนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ ไอตอนนั้นฉันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเธอนะ ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเธอ แต่เธอมาทำใช้แบบนี้ไม่ได้ ขึ้นไปฉันบอกก่อนว่าเหลือใครไหม ก็ต้องเหลือดิเออเพราะห้องนั้นยังไม่มีใครโดนกำจัด เด็ ไปแล้ว ตามมาไหม ว้ายคุณแม่ค่ะช่วยหนูด้วยค่ะหนูโดนกล้วยไล่ค่ะสิปานีนี่ปานานีนี่ไล่หนูค่ะ แล้วเราก้มหน้าไปดูมันนะเฮ้ยเหนื่อยจริงๆต้องมาทำสุดอะไรแบบนี้เอง มาไงออกมา ออกมาเมื่อ ฮันที่ยังไม่ บอกอีกอ่ะอือ อุ้ยรถมันจับพันนะ รู้ไหมรถในนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาหมื่นแสนกว่าล้าน อี และอีนี่ก็ออกมาพันรถรู้ไหม รถมันราคากี่บาท ไอ้นั่น รู้ไหมว่ารถมันละ รู้จักราคา ไหม รู้จักไหม ฮะ วาย ยิ่งอย่ามาทำสื่อให้คนดูใช่ไหมคน ใช่เพราะเราเป็นสื่อด้วยกันเราก็ต้องจัดการด้วยกัน คนข้างบนน่าจะ บอสน่าจะโดนยังไม่โดนฆ่าบอสอะ ใช่ไหม ใช่แหละ โอ้มาแรง อยากฆ่ามันให้ตายหมดเลย อืม อ่ารอเล่นคนป่าไปทำกัน เมื่อกี้มัน อยู่ตรงนั้นไม่ใช่ เออเมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ เฮ้ยกลับมาได้ไง เมื่อกี้ฉันฆ่าเธอไปแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะขอร้องอย่าถือสาฉันเลย อยากได้เงินหนึ่งแสนห้าพันห้าล้านบาท แต่ขอจัดการตำรวจให้ตายก่อน ตำรวจไม่ควรทำตำ ทำผู้หญิงนะเราก็ต้องเข้าใจกัน บูมบลม วันนี้เราจะมาทำ challenge ค่ายตัวนี้กัน ไปไหน อืม ออกมาได้สัก จะไปบอกคนที่นั่นทำไม แล้วจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกด subscribe กูดิ บ๊ายบายคลิปชอบใช้อย่าใช้นะคะสำหรับนี้ก่อนบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ไอ้ฝาแฝดคนละกองกันเลย